สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK Skies of Nazca กันนะครับโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าพวกบอสของภาคนาเซียเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเยอะมากมายเลยครับแบบนี้นะครับลองดูกันว่าลองนับตั้งแต่ตัวแรกเลยครับของบอสของภาคนาเซียตัวแรกนะครับเดี๋ยวตัวแรกเดี๋ยวผมจะเอาตัวสามเขาก่อนเลยนะครับลองดูว่ามันสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับ แบบนี้ กด C เห็นไหมเป็นการเรียกลูกสมุนแล้วครับแบบนี้กด X ทำอะไร อันนี้เป็นการควิดอันนี้คลิกตรงนี้เป็นการกระทืบนะครับ ลองดูเลย ไปควิดทีเดียวนะครับฟาร์มเนื้อได้เลยครับแบบนี้ ลองสไปโนตัวสีแดงก่อนครับสไปโนตัวสีแดงเลเวลประมาณนี้นะครับ พลังนี่มหาศาลเลยครับแบบนี้ นะครับนี่คือบอสตัวแรกนะครับ ผมไม่เอามันไปสู้นะครับก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ สีไม่สามารถเปลี่ยนมันได้นะครับ สีไม่สามารถเปลี่ยนมันได้นะครับอันนี้ผมลองแล้วนะครับผมลองแล้วดูแถบสีได้เลยเห็นยังเห็นไหม ไม่สามารถเปลี่ยนมันได้ครับสีของสามเขาตัวนี้ต่อไป ไปโนนะครับ อะไรเนี่ยฮะ ไอจระเข้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยใจเย็นเว้ย ใจเย็นอันนี้คือสไปโนครับ นี่คือบอสของสไปโนมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ลองลองกับบาริโอนิกแล้วแบบนี้ อ๋อยิงนี่วะยิงใส่เลย ยิง มันมีการ reload นี่วะแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหมดูดิ ทำออเตอร์ตายเลยครับดูดิเห็นหรือยัง เป็นไงล่ะ มีแวมเพย์ด้วยครับแวมเพย์เอาไอ้นี่ดินี่ พลังครับพลังระเบิดนะครับ เห็นไหม เป็นพลังระเบิดมหาศาลเลยครับแบบนี้นะครับ ยิง ยิงเลย นั่นแหละเห็นหรือยังยิงใส่ให้โปเนี่ยฟาร์มเนื้อเลยครับแบบนี้ นะครับ นี่เป็นการกัดธรรมดานี่หว่า นะครับเป็นการกัดธรรมดาด้วยยิง คลิกตัวนี้เป็นยิงใช่ไหมอันนี้เป็นบาเรีย ตัวนี้ล่ะ ยิงเห็นหรือยังเห็นไหมขนาดหันหลังมันยังยิงได้เลยครับแบบนี้นะครับแล้วมันก็แตกตรงกลางอากาศครับ แตกกลางอากาศเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมดูต้นไม้ดิเห็นหรือยัง บุ้มเลยครับ เห็นไหมประมาณนี้แหละ นะครับนี่คือไฟโน ของบอสนะครับ มีประมาณนี้แหละ อันนี้คือไททันนะครับไททันลองดูว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างผมจะลองตรงนี้แหละไม่เอาอะไรมาก ท่านี้เป็นท่ากระทืบท่านี้เป็นท่าอะไร อ๋อกวาดน้ำน้ำแข็งนี่เอง อันนี้มันต้องใช้ reload นะครับท่าพวกนี้ต้องใช้การ reload แน่นอนท่านี้น่าจะเป็นท่าอุกกาบาตแน่นอน อุกกาบาตตกใส่เลยครับแบบนี้นะครับ อาจจะไม่หยุดยั้งนะครับแบบนี้ น่าจะหมดแล้วล่ะ ประมาณนี้ เห็นไหม ต่อไปมนุษย์นะครับ มนุษย์ อันนี้ต่อย กด ซี ทำยังไง เพื่อ ยิง ดูครับ ลองใหม่ลองใหม่ดิ กด X ยิงใส่สไปโนเลยเหรอ ตายไหมเนี่ย ตายแน่นอน ไม่ทนไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึงลองดูแมงป่องบ้างครับแบบนี้ นะครับ กดตัวนี้ไม่มีอะไรกด C เฮ้ยอันนี้เป็นการปล่อยพิษนะครับเป็นการปล่อยพิษอันนี้ทำอะไร ลองดูลองดูใหม่ ไม่มีอะไรครับแบบนี้ขาเค้นลักษณะขาของมันจะคล้ายพวกบัตรมาเธอร์นะครับแบบนี้นะครับรู้สึกว่าโอเคเลยนะครับขึ้นบนตัวมันเลย อันนี้เป็นการสะบัดหนวดนะครับอันนี้เป็นการฟาดนะครับ อันนี้เป็นการอะไร ทั้งสะบัดทั้งฟาดนะครับมีท่าประมาณนี้นะครับต่อไปมอนท่านะครับมอนท่า เป็นผีเสื้อของก็อดซิลล่านะครับอันนี้ทำอะไรได้บ้าง นี่เป็นการโจมตี อันนี้อ่ะ นี่ยิงสายฟ้านะครับยิงสายฟ้าสายฟ้าอย่ายิงใส่พวกเดียวกันนะครับอันตรายมาก ท่านี้ก็ยิงสายฟ้าอีกสายฟ้าทั้งสองข้างเลยดีกว่า ท่า X กับท่า C นะครับอีกประมาณนี้ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับหน้าตาคล้ายทีเล็กหน่อยนะครับแต่มันก็ดูโอเคนะครับแบบนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ คำรามเหมือนกับทีเล็ก นะครับกด X กดนี่ไม่มีนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ทำอะไรได้ กัดอย่างเดียว ควัน นะครับ นี่ทำอะไรได้อีก กด C คำรามนะครับ เล็กไม่มีอะไรนะครับ มีประมาณนี้นะครับถ้าสโมกซาโอนะครับวิดีคอหนูตัวนี้หนูตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ควัน มีคำรามได้ด้วยนะครับแบบนี้ ลองดูใหม่ดิ ปั่นนี่เองเฮ้ยการปั่นของมันนี่สวยมากเลยครับลองดูใหม่ดิลองดูท่าปั่นใหม่ดิ ลองดูท่าปั่นใหม่ครับเห็นไหมสวยงามครับแบบนี้อันนี้ อันนี้ทำอะไรคำรามแน่นอน แสดงว่าเป็นนกปากแหลมที่โอเคเลยครับแบบนี้ นี่เป็นการจิกนะครับ ลงธรรมดา มีประมาณนี้แหละไอตัวนี้ก็น่าจะเหมือนกันมั้ง X Smoke เหรอ ลองดูดินี่เป็นพวก X ครับ เหมือนกัน นะครับ เหมือนกันไม่ต่างกันเลยครับแบบนี้นะครับไอตัวนี้นะครับตัวนี้มีข้อดีและข้อพิเศษอย่างหนึ่งนะครับสามารถ craft narcotic ได้นะครับแบบนี้นะครับลองดูได้เลยนี่ทำอะไรนี่กินใช่ไหมอ๋อมันกำลังหิวอยู่นะครับเห็นไหมมันหิวอยู่นะครับแบบนี้อันนี้คือลูกมันนะครับมันสามารถคลอดลูกได้เองนะครับไอแบบนี้นี่คือข้อดีของมันเลยครับเห็นไหม craft narcotic ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม craft narcotic ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูท่าของมันเลยครับแบบนี้ว่าท่าของมันได้อะไรบ้างนะครับ ท่าคลิกตัวนี้ ท่าตัวนี้มีแค่นี้นะครับ ข้อดีของมันคือคลอดลูกเองครับ narcotic ได้นะครับแบบนี้นะครับตัวนี้เป็น ghost ใช่ไหม ลองดูเลย เห็นไหม ใช้ได้เลยแบบนี้ อ๋อนี่คือขวานนี่เองเอาขวานใหม่ดิ ขวานมาอีกขวานมาอีกอันนี้มีการ cooldown ครับมีการ cooldown นิดนึงนะครับมีการ cooldown เหมือนกับไททันเลยครับแบบนี้อีกสามตัวข้างหลังก็เหมือนกันนะครับนี่เป็นของ Aberrant อันนี้เป็นของธรรมดานะครับอันนี้เป็นของ X นะครับตัว X นะครับต่อไปหมาหมาตัวนี้นะครับถือว่าใช้ได้เลยล่ะทำอะไรได้บ้างลองดูได้เลยอันนี้ทำอะไรกัดอันนี้ควัน อันนี้อ่ะ นี่คือคำรามนะครับกัด ควัน คำราม มีประมาณนี้ ต่อไปสลามเมนเดอร์นะครับเป็นสลามเมนเดอร์ ลองดูดิ ยังไงบ้างอันนี้ล่ะ สามารถใช้ไฟฟ้าได้ด้วยไฟฟ้าไฟฟ้าทำกับไอ้นี่ได้หรือเปล่าทำ damage ลองดูใหม่ดิมีท่า cooldown นี่หว่าไอ้แบบนี้ กด X ทำแบบนี้กด C ทำแบบนี้อันนี้เป็นการสแกนนะครับแบบนี้ นะครับการสแกนต้องกด control เพื่อการปิดนะครับไฟฟ้ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเหรอ ลองดูดิ ไฟฟ้าของมัน cooldown นานมากเลยครับแบบนี้ นะครับ cooldown นานมากเลย นะครับน่าเบื่อไอตัวนี้ ไอตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเดิมมาแหละเห็นไหมอันนี้คือนุกนะครับนุกปากแหลม นะครับสามารถหยิบเก็บได้นะครับมีประมาณนี้แหละส่วนไอตัวนี้นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ คล้ายๆกับสเตโกเลยนี่หว่า นะครับไอแบบนี้ ไอนี้ทำอะไรได้อีก อันนี้กัดนะครับอันนี้กัด อันนี้ทำอะไร ไม่มีนะ พอไอตัวนี้ นะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับ ลองดู นี่ควันใช่ไหมควันแน่นอนนะครับ อันนี้อ่ะ นี่เป็นการคำรามนะครับแบบนี้ ตัวนี้คล้ายกับทารองโคนิโอครับตัวนี้ คล้ายกับทารองโคนิโอมากๆเลยนะครับเป็นตัวธรรมดาเหมือนกันนี่หว่าเหมือนกันเลยครับแบบนี้ส่วนไอ้ตัวนี้น่าจะออกแบบมาเป็นทีเล็กนะครับไอ้แบบนี้ สีสีเปลี่ยนได้น้อยมากเลยครับไอ้ตัวนี้ นะครับเปลี่ยนได้น้อยมากๆเลย นี่ควิด นี่กัด อันนี้ล่ะ คำรามเหมือนกับทีเล็กอันนี้ล่ะ ไม่มีแล้วนะ หมดครับ ต่อไป wyvern wyvern นะครับ speed up ไม่ได้นะครับ speed up ไม่ได้เสียดายจังนะครับ speed up ไม่ได้จริงๆนะครับไอ้แบบนี้เดี๋ยวพามันไปกินเนื้อเลยดีกว่านะครับ กินเนื้อตัวอะไรดีวะ กินเนื้อตัวนั้นดีกว่าครับแบบนี้ กินเนื้อพวกนี้เลย กินเนื้อบรรพบุรุษช้างนะครับ แบบนี้ พวกนี้คือสัตว์หมื่นปีแน่นอนนะครับ ลองดูได้เลย ลงจอดดีวะ แม่งลงจอดช้าชิบหายเลยวะ กินเนื้ออะไรกินเนื้อเลยเพื่อเพื่อทำการรีเลือดนะครับ แบบนี้ เพื่อทำการรีเลือดมันเห็นไหมเลือดเริ่มรีแล้วครับ แบบนี้ ขโมยไป Quetzal นะครับ ลืมไป ถ้ามันใช้อะไรได้บ้างเป็นการพ่นพิษแน่เลยลองพ่นพิษใส่ตัวอะไรดีวะพ่นพิษใส่ X Spino เลยดีกว่าครับแบบนี้ เอาดูเลย ได้เปล่า ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้วะ แมงป่องนี่เลือดเป็นหมื่นเลยครับ ไหนลองดูดิ มาเลยแมงป่อง speed แม่ง up ไม่ได้นะครับน่าเสียดายวะ น่าเสียดายชิบหายเลย เลี้ยวไปเลยครับแบบนี้ เวลาเลี้ยวห้ามกด shift นะครับ เวลาเลี้ยวให้มันคล่องนะครับห้ามกด shift นะครับ ถ้าจะเลี้ยวให้มันคล่อง มันจะมีการสอนนิดนึงนะครับแบบนี้ ปีกก็คล้ายๆกับตัวอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับเป็น wyvern ที่แบบปรับแต่งนะครับแบบนี้เดี๋ยวดูเล็ก ลองดูเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะครับแบบนี้ speed ธรรมดานะครับไวมากเลยครับ speed ธรรมดานะครับแบบนี้ นะครับ เฮ้ยแสดงว่ามีพวกนี้มาเกิดด้วยได้ไวตัวแบบนี้นี่เองเห็นไหม สองเลเวลเลยครับอีกตัวหนึ่งเลเวลพันอีกตัวหนึ่งเลเวลห้าร้อยครับ เห็นหรือยัง นี่คือตัวเฮ่นะครับ ลองไปฆ่ากันเลยมา ขึ้นแล้วเนี่ยแบบนี้เลือดสามหมื่นเลยครับ ไปดีโล อันนี้พาราซออะไรพาราซอเอ็กใช่ไหม นี่ เห็นหรือยัง เห็นไหมดู เห็นไหมพามีวอลสามารถทำแบบนี้ได้ครับเห็นหรือยัง ระเบิดกระจายเลยครับแบบนี้ อันนี้เป็นค่าพ่นพ่นไฟธรรมดานะครับ อันนี้เป็นค่ากัดธรรมดานะครับ นี่เควสซอ เควสซอธรรมดานะครับ เลเวลสี่ร้อยกว่าไม่เป็นไร มีประมาณนี้แหละของพระนาเซียมันมีพันเดียวนะครับก็คือไพมิวอลของโดโดเล็กนะครับไอตัวนี้นะครับ แค่นี้ก็หมดแล้วมีประมาณนี้แหละครับโอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ